ธารน้ำแข็งหิมาลัยระเบิดถล่มเขื่อนพังพบแล้วสามศพหวั่นคร่ากว่าหนึ่งร้อยชีวิตที่อินเดีย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีคลิปแห่งความระทึกเมื่อธารน้ำแข็งถล่มที่ประเทศอินเดียทำให้เกิดการสูญเสียคาดว่าจำนวนมากรายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ที่คลิปก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ธารน้ำแข็งหิมาลัยระเบิดถล่มเขื่อนพังหวั่นคร่ากว่าหนึ่งร้อยชีวิตที่อินเดีย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ว่าเกิดวินาศภัยขึ้นทางตอนเหนือของประเทศอินเดียเมื่อธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยในรัฐอุตตราขัณฑ์เกิดแตกระเบิดออกก้อนน้ำแข็งที่แตกหักออกมาถล่มเข้าใส่เขื่อนกั้นแม่น้ำอลกนันทาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าพังทลายส่งผลให้เกิดกระแสน้ำบ่าท่วมฉับพลันในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับเขื่อนโดยนายโอมประกาศมุขมนตรีรัฐอุตตราขัณฑ์ยอมรับว่าอาจมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คน นายสัญชัย สิงห์รานาชาวหมู่บ้านรอยนีซึ่งอยู่เหนือน้ำขึ้นไปจากจุดเกิดเหตุเล็กน้อยระบุว่าจู่ๆก็เกิดเสียงดังเหมือนฟ้าถล่มมวลน้ำผสมฝุ่นโคลนก้อนหินและน้ำแข็งทะลักพรวดลงมาตามแนวหุบเขาของลำน้ำ โดยผู้เห็นเหตุการณ์รายนี้เชื่อว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากจนไม่มีเวลาให้ทุกคนได้เตรียมตัวหลบหนีในขณะที่ชาวบ้านระบุว่าคนงานที่ทำงานอยู่กับเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำดังกล่าวถูกกระแสน้ำกวาดหายไปจนหมดเช่นเดียวกับชาวบ้านที่ออกหาของป่าหรือเก็บไม้เพื่อทำฟืนก็คงประสบชะตากรรมเดียวกัน ทางด้านนายกรัฐมนตรีเรนทราโมดีทวิตข้อความว่าอินเดียทั้งประเทศยืนอยู่คู่กับอุตตราขัณฑ์และทั้งประเทศร่วมกันสวดอ้อนวอนเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่ระบุว่านายกรัฐมนตรีอินเดียกำลังเกาะติดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ทางด้านนายอามิตซารัฐมนตรีมหาดไทยอินเดียเผยว่าทีมรับมือภัยพิบัติฉุกเฉินกำลังเดินทางด้วยเครื่องบินไปยังจุดเกิดเหตุแล้วทั้งนี้อุตตราขัณฑ์เป็นรัฐตอนเหนือของอินเดียพื้นที่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยและเป็นแหล่งที่เกิดเหตุน้ำท่วมเฉียบพลันและแผ่นดินถล่มขึ้นบ่อยครั้งโดยครั้งที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสาม เมื่อเกิดน้ำท่วมเฉียบพลันและแผ่นดินถล่มฆ่าชีวิตคนไปถึง หกพัน ราย สื่อท้องถิ่นอินเดียขนานนามเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าสึนามิแห่งเทือกเขาหิมาลัยเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เกิดเหตุเปิดเผยกับ เอ เอฟ พี ในเวลาต่อมาว่าเจ้าหน้าที่สามารถกำหนดตำแหน่งศพผู้เสียชีวิตได้แล้วสามรายในขณะที่มีคนหายสาบสูญไปอีกอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน Thank you clips from Twitter of Amish Devgan and clip news from Al Jazeera. ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก Twitter Amish Devgan และสำนักข่าว Al Jazeera นะครับ และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากมติชนออนไลน์นะครับ และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียเมื่อเกิดธารน้ำแข็งถล่มที่ภูเขาหิมาลัย จนเกิดความเสียหายทั้งทรัพย์สินและชีวิตมากมาย ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ